สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับช่อง b&m Channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสินค้ากันอีกสักนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับจะเป็นประแจ L นะครับจะเป็นหัวหัวดาวนะครับตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ในเซตนี้นะครับจะมีเก้าชิ้นนะครับเก้าขนาด นะครับท่านผู้ชมมีเก้าชิ้นเก้าขนาด มีตั้งแต่ ที ห้าสิบ นะครับจนถึง ที สิบ นะครับเล็กสุดก็คือ ที สิบ นะครับใหญ่สุดอยู่ที่ ที ห้าสิบ นะครับตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กเกรดแท้นะครับตัวนี้นะครับเป็นเหล็กเกรดแท้อย่างดีนะครับเกรด ซี อาร์ วี นะครับตัวนี้นะครับ มาทั้งเซตแบบนี้เลยนะครับเก้าชิ้นเก้าขนาดนะครับท่านผู้ชมเหล็กอย่างดีนะครับ อ่ะ เป็นหัวดาวแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นเกรด ซี อาร์ วี อย่างดีนะครับนี่ครับ วันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ชุดนี้นะครับ ในราคาเจ็ดสิบแปดบาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม เจ็ดสิบแปดบาทฟังไม่ผิดนะครับ เจ็ดสิบแปดบาทเท่านั้น ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ หลากหลายนะครับก็ ครอบคลุมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมรถยนต์นะครับที่จะเป็นหัวน็อต ที่เป็นหัวดาวนะครับเป็นหัวเฉพาะหัวพิเศษนะครับท่านผู้ชมชุดนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่ามี เก้าขนาดนะครับท่านผู้ชมเก้าชิ้นเก้าขนาดก็พร้อมใช้งานนะครับ เจ็ดสิบแปดบาท ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ แนะนำให้เก็บโค้ดส่งฟรีเอานะครับท่านผู้ชมเก็บโค้ดส่งฟรีก่อนสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจนะครับ ประแจ L นะครับหัวดาวชุดนี้นะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับไปกดดูกดซื้อกันได้นะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชม เจ็ดสิบแปดบาทเท่านั้นนะครับ ยังไงผมก็ฝาก คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ